ตัวแทนนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขมอบข้าวกล่องให้กับโรงพยาบาลมหาสารคามเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์สู้ภัยโควิด สิบเก้า ค่ะ ที่อาคารผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลมหาสารคามนายสำลีรักสุธีสสมหาสารคามพรรคภูมิใจไทยเป็นตัวแทนนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้มอบข้าวกล่องให้กับโรงพยาบาลมหาสารคามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์โดยมีนายแพทย์ภาคภูมิมโนสิทธิศักดิ์และคณะผู้บริหารโรงพยาบาลมหาสารคามรับมอบทั้งนี้นายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้เห็นความสำคัญของบุคลากรทางการแพทย์ในการปฏิบัติหน้าที่สู้ภัยโควิด สิบเก้า จึงได้มอบหมายให้นายสำลีรักสุธีสมาชิกพรรคภูมิใจไทยสสมหาสารคามเป็นตัวแทนในการมอบข้าวกล่องให้กับโรงพยาบาลประจำจังหวัดเพื่อสร้างขวัญกำลังใจแก่บุคลากรทางการแพทย์รวมทั้งเป็นการอำนวยความสะดวกและแบ่งเบาภาระของเจ้าหน้าที่ค่ะ